สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ คำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการเนาะ วันนี้เป็นวันนี้หวยรัฐบาลไทยนะคะ เป้ลงให้หวยรัฐบาลไทยนะคะ เป็นแค่แนวทางเนาะ เป็นแค่แนวทาง เด่นของเราวันนี้มีสี่ กับแปดนะคะทุกคน เออ งวดวันที่สิบหกเดือนสิบ หกสาม เป้ให้เด่นแปดรองศูนย์ก็มาแปดสามนะคะ รองศูนย์ก็มาหลักร้อยนะคะ แต่ว่าตัวเจาะเป้ไม่มีเนาะ ก็มาดูว่าตัวเจาะรอบนี้เป้จะเข้าไหมเอ่ย หรือว่าจะมาแค่ตัวเด่นนะคะ มีสี่แปด มีสองสี่ มีหนึ่งสี่ ห้าแปด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดแปด เน้น วันเป้ให้เน้น เอ้ย เป้ให้เน้นสองหางนะคะ สี่เจ็ดกับ สี่เจ็ดกับแปดเจ็ดนะคะ สามตัว สามห้าแปด หนึ่งสี่เจ็ด ห้าเจ็ดแปด ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรับเงินทุกคนนะคะ ก็เล่นอย่างมีสติเนาะ เมื่อคืนนี้เป้ว่าจะลงให้เป้ก็ไม่ได้ลงนะคะ ขอให้ทุกคนรับเงินทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ